สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอดิศักดิ์ศรีสมและรายการท่องโลกเกษตร รายการที่นำเสนอสาระความรู้ทางด้านการเกษตรทันสมัย สู่อาหารปลอดภัยด้วยมาตรฐานองค์กรที่มีส่วนสร้างสรรค์สังคมร่วมกับทุกภาคส่วน สนับสนุนโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งในวันและเวลาเช่นนี้ครับ คุณผู้ชมครับ จากการที่เครือ ซี พี เป็นองค์กรเอกชนที่ประกอบธุรกิจทางด้านเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารมาเป็นเวลานานจึงทำให้ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ ทำให้ได้พบเห็นถึงสภาพของความเหลื่อมล้ำระหว่างสังคมเมืองและสังคมชนบทตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสในการเข้าถึงทางการศึกษาที่จะช่วยเป็นกุญแจเปิดประตูไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และนี่เองครับ ได้เป็นที่มาให้เครือ ซี พี ดำเนินการจัดสร้างโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศขึ้นในพื้นที่ธุรกันดารเป็นครั้งแรกเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว ไม่เพียงการก่อสร้างโรงเรียนเท่านั้นนะครับ แต่เครือ ซี พี ยังได้เสาะแสวงหาโรงเรียนในถิ่นธุรกันดารที่ยังขาดปัจจัยสนับสนุนทางการศึกษา จนปัจจุบันนี้ทำให้มีโรงเรียนที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสิ้น เจ็ด แห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยมีการจัดตั้งเป็นโครงการพัฒนาโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศขึ้น และได้อาศัยศักยภาพของกลุ่มธุรกิจต่างๆของเครือ ซี พี เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ ท่องโลกเกษตรในวันนี้ครับ เราจะไปติดตามการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เครือ ซี พี ได้มีส่วนช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปทางการศึกษาให้กับเด็กๆในพื้นที่ห่างไกล จนเกิดเป็นผลช่วยลดช่องว่างของคนในสังคมลงได้อย่างมาก ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับหน้าหนาวปีนี้มาเร็วกว่าทุกๆปี และเช่นเคยที่เครือ ซี พี ไม่ลืมที่จะนำผ้าห่ม เสื้อกันหนาว เครื่องแบบ อุปกรณ์การเรียนการสอน รวมทั้งอุปกรณ์กีฬามามอบให้แก่น้องๆ ในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารเป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสอง บ้านยุบอีปูน ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาเป็นโรงเรียนที่เครือ ซี พี สร้างขึ้นเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน ต่อจากโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศหนึ่ง ที่เครือ ซี พี สร้างขึ้นก่อนหน้านั้น ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ลุงเสาหอมอ่อน อดีตพนักงานขับรถที่ได้รับหน้าที่จากเครือ ซี พี ให้บุกเบิกดูแลหน่วยส่งเสริมการปลูกและรับซื้อข้าวโพดที่จัดตั้งขึ้นในพื้นที่ยุคอีปูนนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก่อนย้ายมาตั้งรกรากถาวรอยู่ที่นี่ ลุงเสาคือผู้สะท้อนสภาพปัญหาลูกหลานของเกษตรกรในพื้นที่จำนวนมากขณะนั้นที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษาและถ่ายทอดความต้องการของชาวบ้านผ่านมายังคุณมนตรีเจียรวนนท์ประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ของเครือ ซี พี จนกระทั่งเกิดโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสองขึ้นในเวลาต่อมา โดยมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้ลูกหลานเกษตรกรได้มีสถานศึกษาใกล้บ้าน พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถดูแลลูกหลานได้อย่างใกล้ชิดและมีความอบอุ่น และลุงเสาคือผู้ที่ยอมเสียสละที่ดินของตนเองเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจำนวนถึง สิบสี่ ไร่สำหรับการก่อสร้างโรงเรียนในครั้งนั้นด้วย
ก็รู้สึกว่าดีใจว่าไม่ได้อะไรที่ที่ผม ทำที่ลุงทำอยู่นี่ก็ลุงไม่ได้อะไรคือได้ตัวที่มองเห็นก็คือโรงเรียนได้สร้างให้ลูกหลานได้ร่ำเรียนนี่ก็คือมีจุดนี้ก็พอใจแล้วที่นี่ก็
แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่คุณหญิงเอื้อปราณีเจียรวนนท์ประธานมูลนิธิช่วยการศึกษาเด็กพิเศษและเด็กด้อยโอกาส ยังคงจดจำเรื่องราวเมื่อครั้งเดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสองได้อย่างแม่นยำ การได้ช่วยทำคลอดให้กับชาวบ้านคนหนึ่งที่ไม่สามารถเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้ทันเวลา เนื่องจากความทุรกันดารและห่างไกลความเจริญ นั่นคือความทรงจำที่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
พอขึ้นไปก็เห็นท่าจะคลอดแน่ก็บอกให้สามีเข้าไปต้มน้ำ <laughs> ให้ไปต้มน้ำเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็คลอดค่ะคลอดคลอดที่บ้านเราก็ทำคือไม่คือเคยเห็นไม่ไม่เคยทำนะคะแต่เคยเห็นว่าเวลาที่เด็กคลอดออกมาเนี่ยหมอจะจับสองเท้าขึ้นมาแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะคะล้วงไปที่ปากเด็กแล้วก็ตบก้นนะคะเราก็ทำตามนั้นนะคะแล้วก็มาผูกสะดือแล้วก็ตัดสายสะดือ แล้วก็อาบน้ำให้เด็ก
การก่อตั้งโรงเรียนในระยะแรกยังต้องพบกับความขาดแคลนหลายด้าน แต่ทั้งครูและนักเรียนทุกคนต่างอดทน เพราะรู้ดีว่านี่คือสิ่งเดียวที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตในอนาคตของพวกเขาได้
ตอนเช้าเด็กจะมาโรงเรียน โผล่เหมือนโผล่มาจากป่าข้าวโพดเพราะไม่มีถนนนะคะเขาจะเดินจากบ้านเขามา แหวกป่าข้าวโพดเดินมาพอมาถึงโรงเรียน นะคะตัวเขาก็จะเปียก คือวันหนึ่งต้องสอนสองชั้นก็คือในสองชั้นจะอยู่ห้องเดียวกันนะคะปห้าอยู่ซีกนี้ปหกอยู่ซีกนี้ นะคะพอเราสอนป ห้าเสร็จเราให้งานเสร็จเราก็หันมาสอนปหกอีก คือมันอยู่ในห้องเดียวกัน <laughs> คนละแบ่งคนละครึ่งแต่ครูคนเดียวอะค่ะ
ท่ามกลางความขัดสนเมื่อเทียบกับโรงเรียนอื่นๆในเมือง เครือ ซี พี จึงให้การสนับสนุนโรงเรียน ภายใต้โครงการพัฒนาโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ ที่ดำเนินต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี จนมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับโรงเรียนแห่งนี้มากมาย จากอาคารไม้เล็กๆเพียงหลังเดียว วันนี้โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสองมีอาคารเพิ่มขึ้นอีกหลายหลัง ตามปริมาณนักเรียนที่มีการขยายช่วงชั้นเรียนจนถึงชั้นม สาม ในปัจจุบัน ทั้งอาคารเรียนที่ได้รับงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ สนามกีฬา และหอพักครูหลังใหม่ที่มาจากการสนับสนุนของเครือ ซี พี แทบไม่น่าเชื่อว่าหากย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว ลูกปลิวจันพุทธาเด็กสาวลูกชาวไร่ข้าวโพดที่ยากจน ต้องตื่นนอนตั้งแต่ตีห้าทุกวัน เพื่อเดินเท้าเปล่ามาเรียนหนังสือไปกลับถึงวันละ สิบสี่ กิโลเมตร หลังจบม สาม เธอมุมานะเรียนต่อจนกระทั่งจบปริญญาโท โดยอาศัยทุนการศึกษาจากแหล่งต่างๆ จนวันนี้ลูกปลิวมีอาชีพที่มั่นคง และได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักด้วยการเป็นอาจารย์ประจำสอนวิชาประติมากรรมที่สถาบันการศึกษาด้านศิลปะชั้นนำของประเทศอย่างมหาวิทยาลัยศิลปากร ทุกครั้งที่ว่างจากการทำงาน อาจารย์ลูกปลิวจะนัดเพื่อนๆ ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง กลับมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าของพวกเธออยู่เสมอ และแม้ว่าเวลาจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแต่เสื้อผ้าเหล่านี้ยังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี เพราะเป็นสิ่งที่อาจารย์ลูกปลิวได้รับจากมือของคุณหญิงเอื้อปราณีเมื่อครั้งที่ยังเป็นนักเรียนที่นี่ เป็นความอบอุ่นใจที่เด็กนักเรียนของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศทุกคนล้วนเคยได้รับจากเครือ ซี พี และกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดพลังใจที่จะต่อสู้กับอนาคตของตัวเองต่อไป
คือโอกาสที่เครือเจริญโภคภัณฑ์นำมาให้นะคะ มันไม่ใช่แค่ วัตถุ เราเห็นว่าท่านนำผ้าห่ม เสื้อกันหนาว อุปกรณ์กีฬา ความอบอุ่นใจเสมอ ซึ่งรู้สึกว่าคนข้างนอกให้ความสำคัญกับเราอยู่ ซึ่งเราเป็นเด็กชนบท
แน่นอนว่าแม้ทุกคนจะมีจุดเริ่มต้นทางการศึกษาจากที่นี่ แต่วันนี้แต่ละคนย่อมมีเส้นทางเดินแตกต่างกันไปตามจังหวะชีวิตของตนเอง หลังนุชเรียนจบจากม สาม แล้ว เธอเลือกไปเรียนต่อในเมือง ก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในคณะพยาบาลศาสตร์ และเรียนจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับสอง วันนี้เธอเป็นพยาบาลประจำแผนก ไอ ซี ยู ด้านสมองของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ส่วนเปรมเลือกเรียนรัฐประศาสนศาสตร์จนจบปริญญาโท ก่อนตัดสินใจสวมเครื่องแบบสารวัตรกำนัน ด้วยความมุ่งมั่นทำงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของตัวเอง โดยเฉพาะการทุ่มเทให้แก่สถานศึกษาของชุมชนแห่งนี้
ตอนนี้ถนนดีขึ้นโรงเรียนก็มีการพัฒนาขึ้นก็อยากให้น้องๆเขาสู้ในเรื่องการศึกษานะคะเข้มแข็งในเรื่องเอ่อ ฝึกตัวเองให้พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าอนาคตเนี่ยประเทศชาติต้องอาศัยกำลังน้องๆเขา
คิดว่าสิ่งที่ ซี พี น่าจะให้ได้แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆเนี่ยก็คือเอ่อสนับสนุนในเรื่องของอาคารเรียนที่ดูมาตรฐานมากยิ่งขึ้นหรือไม่ก็รูปแบบของการเรียนที่ทันสมัยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะให้ทันกับโรงเรียนซึ่งเขาอาจจะอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยแต่เราอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าชนบท
สวัสดีนักเรียนทุกคน ทางผู้บริหารก็จะมาพบกับนักเรียน
วันนี้ชาวเครือ ซี พี กำลังจะร่วมกันหยิบยื่นโอกาสดีๆอีกครั้งให้กับโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสอง โดยพี่ๆจาก ซี พี ออล ได้เดินทางมามอบทุนการศึกษาให้กับทุกคนที่สนใจศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพในวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ซึ่งสามารถต่อยอดไปได้ถึงระดับปริญญาตรีตามโครงการเรียนฟรีระหว่างเรียนมีรายได้จบไปมีงานทำนับเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับชีวิตเด็กๆมากขึ้นหลังเรียนจบออกไป
เนื่องจากโรงเรียนเนี่ยได้รับสาธารณูปโภคต่างๆหรือแม้กระทั่งวัสดุอุปกรณ์นะครับทั้งจากภาครัฐแล้วก็จากทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการสนับสนุน แต่ก็ยังขาดอยู่ว่าเมื่อเด็กจบแล้วจะไปไหนเราก็มาเสริมเติมต่อให้กับทางเครือนะครับเพราะเนื่องจาก ซี พี อ แล้วเมื่อเราทำการศึกษาเราก็จัดเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กด้วย นั้นเด็กของเจียรวนนท์อุทิศก็ย่อมที่จะต้องได้รับสิทธิ์เหนือกว่าเด็กของคนอื่น
ขณะที่ True Vision เองก็มามอบโอกาสดีๆด้วยการติดตั้งชุดอุปกรณ์และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้จากโครงการโรงเรียนต้นแบบ True ปลูกปัญญาในโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศทุกแห่งเพื่อช่วยเปิดโลกกว้างทางการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในชนบทให้เท่าเทียมกับเด็กนักเรียนในเมืองใหญ่ ส่วนพี่ๆจากหน่วยธุรกิจต่างๆของเครือ ซี พี ยังได้รวมพลังจิตอาสาแวะเวียนกันมาจัดกิจกรรมหลากหลายให้แก่น้องๆเป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาเติมเต็มทักษะและสร้างความพร้อมด้านต่างๆไม่เพียงแค่การเป็นทรัพยากรที่มีค่าของชาติแต่ยังต้องสามารถแข่งขันได้กับโลกที่กำลังเปิดกว้างโดยทั้งหมดอาศัยศักยภาพของกลุ่มธุรกิจต่างๆภายในเครือ ซี พี คอยเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอุตสาหกรรมนะฮะครูปลูกปัญญาซึ่งเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็ภาษาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเมื่อเปิดโลกทัศน์เข้าสู่โลกาภิวัตน์แล้ว เราคงหนีไม่พ้นกระแสนี้นะฮะแล้วก็การที่ เราจะไปสู่ เอ อี ซี ด้วยดังนั้นครูปลูกปัญญาและก็ภาษานะครับจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาให้โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศของเรานะฮะก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน
เครือ ซี พี ยังวางแผนพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ต่อไปด้วยการสนับสนุนให้มีการเพิ่มชั้นเรียนจากม สาม ไปจนถึงระดับชั้นม หก ตามการเรียกร้องของผู้ปกครองในชุมชน เป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาให้มากขึ้นช่วยลดภาระผู้ปกครองทำให้เด็กๆไม่ต้องหยุดเรียนหรือเดินทางจากบ้านเพื่อไปเรียนหนังสือต่างถิ่นอีกต่อไป
อันนี้ไม่ได้พูดเองนะคะ เขตการศึกษาเป็นผู้พูด บอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่กันดารที่สุด แต่เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับโรงเรียนที่กันดาร อันนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะทำยังไงที่ช่วยเหลือขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
นี่เป็นเพียงผลผลิตส่วนหนึ่งของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเด็กในชนบทซึ่งแม้จะห่างไกลความเจริญแต่หากได้รับโอกาสที่ดีเท่าเทียมกับเด็กๆในเมืองพวกเธอก็เหมือนกับเพชรที่รอการเจียระไนให้มีคุณค่าได้ไม่ยาก แต่โจทย์ในการพัฒนาการศึกษาของประเทศย่อมมีความแปรผันแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละพื้นที่ บ้านใหม่สามัคคี ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนที่จัดตั้งขึ้นจากการที่ชาวเขาได้ยื่นฎีกาถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อขอพระราชทานที่ดินทำกินในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พร้อมกับการก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึกเพื่อเป็นการพัฒนาอาชีพการเกษตรให้ราษฎรมีรายได้พอกินและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ขณะที่โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่เกิดขึ้นไล่เลี่ยกับการก่อตั้งชุมชนโดยความร่วมมือกันของกลุ่มสื่อมวลชนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรองรับการศึกษาของเด็กๆในพื้นที่ โดยมีครูสำราญปัญญาเป็นผู้อำนวยการคนแรกหลังโอนภารกิจของโรงเรียนมายังกระทรวงศึกษาธิการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งในระยะแรกต้องเผชิญอุปสรรคมากมายเพราะชาวบ้านยังไม่เข้าใจความสำคัญของการศึกษา มุ่งเพียงการใช้แรงงานของลูกหลานในภาคเกษตรเป็นหลักทำให้ปัญหาการจัดการศึกษาที่นี่แตกต่างไปจากพื้นที่อื่นของประเทศ
สำหรับในการจัดการศึกษาในโรงเรียนนั้นก็ในเรื่องภาษานะจะเป็นอุปสรรคสำคัญ และที่สำคัญนะครับเราได้ลูกหลานเข้ามาจากสภาพสังคมที่เป็นลักษณะที่ ที่ ขาดโอกาสหรือว่าเขาไม่เข้าใจนะฮะ แน่นอนครับกระบวนการในโรงเรียนก็ยุ่งยากครับครูจะต้องอดทนสูง นะครับในทุกเรื่องทุกอย่างนะครับและที่สำคัญที่สุดนั้น เราก็ทราบดีว่าถ้ากลุ่มคนใดอยู่ในโครงการที่เป็นโครงการพระราชดำริโครงการแสดงว่าเขาขาดโอกาสเขาด้อยโอกาสเราจำเป็นต้องเติมเต็มให้เขามากกว่าพื้นราบครับผม
อาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติมูลค่า สามล้านหกแสน บาท สร้างขึ้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลังเครือ ซี พี ได้เข้าอุปถัมภ์โรงเรียนแห่งนี้ ภายใต้โครงการพัฒนาโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศเป็นลำดับที่ หก รวมทั้งได้ติดตามให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อม ด้วยการมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้การใช้เทคโนโลยี และสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยไม่ต่างจากโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศทุกแห่งที่เครือ ซี พี สนับสนุนอยู่ ภายใต้โครงการพัฒนาโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ ที่นี่จึงได้รับการจัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเครือ ซี พี ด้วยเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อนำดอกผลที่ได้มาเป็นทุนอาหารกลางวัน อีกทั้งยังได้ให้การช่วยเหลือด้วยการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ พร้อมมอบพันธุ์ไก่ไข่ ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพและนำไข่ที่ได้มาประกอบอาหารกลางวัน ไข่ที่เหลือยังสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้พิเศษอีกทางหนึ่งด้วย จากการสนับสนุนความพร้อมด้านต่างๆโดยเครือ ซี พี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่เจียรวนนท์อุทิศ หก จึงสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่เจียรวนนท์อุทิศ หก ไม่เพียงจัดการศึกษาทั่วไป แต่ยังพัฒนาไปสู่การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ที่เปิดโอกาสให้เด็กพิเศษทุกประเภท สามารถเรียนหนังสือร่วมกับเด็กปกติได้ นับเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาให้ครอบคลุมเยาวชนทุกประเภทอย่างแท้จริง
ไม่ว่าจะเป็น บกพร่องทางด้านสติปัญญาบกพร่องทางการเรียนรู้หรือว่าเป็นเด็กเป็นเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กขาดโอกาสทางการศึกษาแล้วก็เด็กเล่ร่อน เด็ก ติดยาหรือว่าเด็กที่ต้องโทษต้องต้องคุกต้องขัง อันนี้คือโรงเรียนเรามีนโยบายว่าสามารถรับเข้ามาเรียนแล้วก็เราก็ สอนเขาด้วยใจ
โอกาสทางการศึกษาคือการสร้างอนาคตให้กับเด็กๆ ปัจจุบันมีศิษย์เก่าของโรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ เจียรวนนท์อุทิศ หก หลายคน เติบโตไปประกอบอาชีพที่มั่นคง ทั้งอาชีพแพทย์ พยาบาล ทนายความ แต่ศิษย์เก่าอย่างธนาดุลเลาลี ลูกหลานชาวม้ง เลือกที่จะเรียนต่อทางด้านวิชาชีพครู เพราะตั้งใจแต่แรกว่าจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการสร้างอนาคตให้กับเด็กๆเหล่านี้ที่บ้านเกิดของเขา
แล้วผมไปศึกษาต่อที่อื่นที่ ในระดับที่สูงกว่าซึ่งน้อยคนที่จะมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อที่อื่นนะครับ แล้วก็เมื่อจบมาผมก็คิดว่าที่นี่เป็นโรงเรียนที่ ได้สร้างผมให้เกิดแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นก็เลยอยากจะกลับมาพัฒนาแล้วก็สอนน้องๆที่โรงเรียนนี้ให้มีความรู้แล้วก็ทัดเทียมกับในสังคมที่อื่นด้วยนะครับ
แก้วเป็นศิษย์เก่าอีกคนของโรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่เจียรวนนท์อุทิศหก เขาเกือบเรียนไม่จบเพราะไม่มีเงินค่ารูปถ่ายเพื่อใช้ติดเอกสารรับรองผลการศึกษา ทำให้เขาไม่มีสิทธิ์เข้าสอบปลายภาคเขาเดินร้องไห้จำใจอุ้มลูกสุนัขตัวหนึ่งที่รักมากไปขายให้กับเจ้าหน้าที่โครงการหลวงคนหนึ่งในราคาสามสิบบาทเพื่อนำมาเป็นค่ารูปถ่าย
อาจารย์ครับ ผมไม่มีตังค่ารูปถ่ายให้เออค่าเออใบประกาศผมครับ แล้วอาจารย์ช่วยผมได้ไหมครับ ผมไปถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าอ่าจะง่ายเหรอ ผมหมาผมเนี่ย ผมอยากได้แค่สามสิบบาท เอาไปค่ารูปถ่ายนะครับ
แต่ในที่สุดแก้วไม่ต้องจ่ายเงินสามสิบบาทเพราะเมื่อเรื่องรู้ถึงอาจารย์ใหญ่แก้วก็ได้เข้าสอบและได้เรียนจบสมความตั้งใจ แม้จะไม่ได้เรียนต่อและเลือกหันอาชีพเข้าสู่เกษตรกรในโครงการหลวงแต่ความผูกพันต่อสถาบันการศึกษาแห่งนี้ยังทำให้เขาแวะเวียนมาช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ การช่วยสอนกังฟูให้กับเด็กๆในช่วงเย็นไม่เพียงเป็นการพัฒนาทักษะด้านร่างกายให้แข็งแรงแต่ยังเป็นกุศโลบายที่จะดึงเด็กให้ห่างไกลจากอบายมุขรอบตัว ที่สำคัญเด็กๆยังมีรายได้เสริมจากการรับจ้างแสดงในงานต่างๆสร้างความภาคภูมิใจแก่ทั้งตัวเด็กและผู้ปกครอง จากโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญและมีสภาพสังคมที่แตกต่างหลากหลาย การพัฒนาการศึกษาของที่นี่จึงเป็นเรื่องยากที่ใครจะเชื่อว่าโรงเรียนแห่งนี้จะสามารถก้าวมาสู่ความสำเร็จในการจัดการศึกษาได้มากถึงเพียงนี้ ปัจจุบันโรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่เจียรวนนท์อุทิศหกได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนรวมและยังได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนผู้นำต้นแบบปฏิรูปการเรียนการสอนของกระทรวงศึกษาธิการ ล่าสุดยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ซึ่งผลสำเร็จนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นภายใต้การสนับสนุนของเครือ ซี พี มาตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี
ในส่วนของเจริญโภคภัณฑ์นั้นท่านได้มอบอย่างเช่นอาคารเรียนหรือว่าสิ่งที่สนับสนุนโรงเรียนนั้น ท่านค่อนข้างจะมีวิธีคิดที่ปลูกฝังให้เรานั้น ได้ ให้ให้เกิดคุณค่ากับเด็กนะครับท่านไม่ให้เปล่าประโยชน์แต่ท่านให้แล้วท่านจะต้องบอกให้เราได้ สานต่อแล้วก็เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ให้เขาได้พึ่งตัวเอง
อีกไม่นานอาจารย์สำราญก็จะเกษียณอายุราชการแล้ว และเป็นอาจารย์เพียงคนเดียวที่เดินเคียงข้างฝ่าฟันอุปสรรคให้กับโรงเรียนแห่งนี้มาแต่แรกก่อตั้ง โดยมีเครือ ซี พี เอื้อมมือเข้ามาช่วยสนับสนุนตลอดมา นี่จึงเป็นการอธิบายสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของผู้ที่มีจิตวิญญาณในความเป็นครูอย่างแท้จริง
คือคือเด็กที่ขาดโอกาส แต่เมื่อได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ เอ่อมันมันมันก็ไม่เชิงลำบากนะท่านแต่ว่า สิ่งที่เขาเขาได้มานั้นนะ เรา มันมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการและเราก็ต้องการด้วยเพื่อจะให้มันเป็นเป็นการสืบ สืบสานต่อกระบวนการจากการเรียนรู้ของโรงเรียนด้วย นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเขารับมาแล้วเขาก็ไม่รู้คุณค่า นะครับ มันเป็นการฝึกให้เขารู้ว่า ผู้ที่แบ่งปันให้เรานั้น เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับมันเป็นสื่อตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ที่ดี
คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศในวันนี้คงจะเห็นแล้วนะครับว่าหลายฝ่ายอาจจะต้องหันกลับมาทบทวนถึงยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการศึกษาของประเทศกันใหม่ เพราะถ้าหากเรายังมองว่าปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยวันนี้มาจากการที่ประชาชนยังไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการศึกษาที่ดีพอเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าต้องยิ่งทุ่มเททรัพยากรเพื่อปรับปรุงบริการทางการศึกษาสำหรับคนยากจนและคนด้อยโอกาสที่ยังมีอยู่อีกเป็นจำนวนมากในสังคมไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าคนเหล่านี้เองครับจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นใหม่ที่กุมชะตากรรมของประเทศไทยแทนคนรุ่นเก่าอย่างเราต่อไปในอนาคตครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการท่องโลกเกษตรประจำวันนี้ครับขอขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนรายการแล้วกลับมาติดตามรายการท่องโลกเกษตรได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสมลาไปก่อนสวัสดีครับ